ต้องอุดไว้ แอบยิ้มแอบยิ้ม
แอบยิ้มในทางเดินกระเพาะ
คืออะไร โอเค สนใจรายการไหนเป็นพิเศษสามารถแจ้งแอดมินได้นะพี่
ตัวนี้ส่งฟรีไหมจ๊ะ
ตัวนี้ ตัวนี้ส่งฟรีครับผม
โอเค
เนี่ยพี่ตัวนี้เป็นงานฮูดด้วย นี่เป็นซิปแบบนี้ แล้วดูเป็นงานถักเปียอย่างที่แจ้งไปเลยพี่ส่วนมากงานถักเปียงานลวดลายทำราคาได้แน่นอนถ้าเกิดเป็นงานไหมพรมเนาะ ใช่ไหมอ่า นี่
อุ้ยผ้าใหม่มากอ่ะ
พุทธกระสอบนี้ไซส์ดีเนาะ ฝากพี่ฟ้าปักหมุดให้หน่อยจ้า
ฝากให้แล้วจ้า
ขอบคุณครับ เนี่ยพี่งานสวยจริง สวยจริงไม่จกตาตัดกระสอบให้ดูกันสดๆเลย ตัดกระสอบกันให้ดูสดๆเลย
มิกกี้
อะไร
มิกกี้เมาส์
อ๋อมิกกี้เมาส์ ตัวนี้เป็นรายการ Yellow LW ยี่สิบ เสื้อคลุมไหมพรมแฟชั่นพี่ตัวนี้สี่สิบกิโล พี่ตรงกลางตัวนี้สี่สิบกิโลราคา สามพันหกร้อย บาท ย้ำราคาอีกทีนึงราคา สามพันหกร้อย บาทพี่ ช่วงนี้ลูกค้าโซนเหนืออีสานเล่นรายการนี้ค่อนข้างเยอะเลย ว่าช่วงนี้โซนเหนืออีสานยังหนาวอยู่เลยเนาะ
หนาวค่ะปทุมก็หนาวนิดนึง
ใช่ไหมใช่ไหมป๊อสิบเจ็ดองศาเนาะอืม อ๋อ สิบสี่ อากาศยังหนาวอยู่ลูกค้า งานไหมพรมงานหนาวบอกเลยว่าตอนนี้ยังทำราคาทำกำไรกันได้อยู่ สำหรับโซนต่างจังหวัดนะ แต่กรุงเทพปริมณฑลตอนนี้ก็ยังมีอากาศหนาวอยู่เนาะปทุมธานีเมื่อเช้าตื่นมาเท่าไหร่พี่แฟก ยี่สิบองศา ยี่สิบองศาแต่พี่แฟกตื่นมาก็ประมาณยี่สิบห้าแล้ว ตื่นไม่ทันเช้า นี่ตัวอุ้ยตัวนี้อะไรเอ่ย เนี่ยพี่ ลวดลายหรือว่างานถักเปียสามารถลุ้นได้นะพี่นะสามารถ
สามารถ
สามารถลุ้นได้เป็นคงจริงไปซะแล้วพวกวางเป็นแท่งตะกลางถูกจริง
อืม
สามารถลุ้นได้พี่อย่างที่แจ้งไปเลยว่าส่วนมากลูกค้าผมทำราคาจากพวกงานลวดลายแล้วก็งานถักเปียเนาะ ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อืม นี่แล้วดูงานใหม่งานเนียบมากพี่ ขออนุญาตแจ้งเรื่องไซส์ก่อนนะอู้ตรงนี้สวยน้องแพร
นี่
ใช่ไหมฝอเลย
ฝอ
ไม่เล่นละกัน
ฝอฝา อุ้ยลายนี้เป็นลายที่ทุกคนก็ต้องมี
ใช่ ไซส์ก็จะวิ่งๆอยู่ประมาณช่วงเอ่อ M L X L มีติดไปบ้างอันนี้ขอแจ้งตามตรงเลยนะพี่นะ เขาเป็นงานคละไซส์
คะซ้ายคะส่งไปเลย
อย่า
คะสีคะลวดลายด้วย
เอาอีกแล้วเริ่มแล้วเริ่มคันคอกันอีกแล้ว ไม่ผิดหวังพี่ตัวนี้ก็เป็นตัวรายการขายดีอีกรายการหนึ่ง
เฮ้ยตัวนี้แต่งมุกค่ะ
อะไรนะ
แต่งมุกค่ะ
แต่งกระดุมมุกอย่างที่แจ้งไป ให้จัดส่งได้นะพี่นะรายการนี้มีพร้อมส่งเลยให้ให้จัดส่งได้หรือว่าสามารถเข้ารับสินค้าหน้าร้านเองก็ได้พี่ เข้ามาพูดคุยสอบถามกับผมหน้าร้านก็ได้
เอารหัสรีวิวเลยไหมจ๊ะ
เอาเลยจ้าเอาเลย
รหัสรีวิวนะคะ ลอลิงศูนย์ห้าค่ะ
ลอลิงศูนย์ห้าพี่ลอลิงศูนย์ห้าลอลิงศูนย์ห้าสำหรับกระสอบรีวิวนะกระสอบนี้ใครรับรีวิวผมจัดส่งให้ฟรีนะ ผมจัดส่งให้ฟรีเลย
สวยมากค่ะ
แต่กระสอบนี้ไซส์ดีเนาะน้องแพร
ใช่ค่ะดู
กระสอบนี้ไซส์ดีมาก เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล ออกเยอะนะ
เอ็กซ์ แอล ออกเยอะ
ลวดลายงานเปียงานแต่งมีออกหมดลูกค้า ต้นทุนต่ำกำไรงามพี่ตัวนี้สี่สิบโล สามพันหกร้อย บาท สี่สิบโล สามพันหกร้อย บาทพี่กระสอบนี้ใครรับรีวิวผมจัดส่งให้ฟรี อ่า ซี เอฟ อะไรนะ
ลอลิงศูนย์ห้าจ้ะ